สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ วันนี้เราจะมารีวิวของที่เราซื้อมานะคะ แบบราคามันถูกน่ารักดี อันดับแรกเสื้อสามตัวห้าสิบ สามตัวห้าสิบ มีแม่ค้าแรกตัวยี่สิบนั่นแหละ นี่ มือสองค่ะ น่ารักมาก เป็นผีเสื้อ butterfly ผ้านิ่มๆเหมือนผ้า cotton อะ ก็ชอบค่ะ มันเป็น เป็น free size oversize เนาะ อันนี้ก็เป็นลายลายอะไรลายสิงโตเหรอ สวยดีน่ารักอะ ใส่เล่นๆ อืม ชอบใส่เสื้อยืด มันสบาย มันก็ใส่ดีนะ น่ารักมาก เป็นลายยิ้ม เป็นผ้านิ่มๆ นุ่มๆ แล้วก็มีมะพร้าว หรือว่าโคโคนัท นี่ สิบห้าบาท ลูกใหญ่มาก แสง มะพร้าวสิบห้าบาท อันนี้ อันนี้ไปล้วงไหที่งานวัด งานงานลอยกระทงมา ตอนแรกได้ถังจีสีจีวร อันนี้น่าจะยี่สิบห้าบาท แต่ไปล้วงไหยี่สิบบาทเลยได้มา อันนี้ไม่ไม่เยอะค่ะ อันนี้ห้าบาท cotton bud เนาะ เอาไว้แคะขี้หูอะไรอย่างนี้ นี่ อันนี้เป็นน่ารักมากมาก เป็นของญี่ปุ่น อ่า อะไรเวลาเราเป็นปจดเนี่ย ประคบท้องเวลาเจ็บท้องเนาะ ใส่น้ำร้อนอะ น่ารักมาก ยี่สิบบาท ร้านยี่สิบบาท เราไปซื้อ พอดีไปซื้อช้อนมา นี่ เอาไว้กินข้าว ตักอาหาร ยี่สิบบาท ไปร้านยี่สิบบาทนะแหละทุกคน อันนี้สิบสองบาท ปกติมันยี่สิบบาทนะ อันนี้ เอ็ม Watch สิบสองบาท ก็เป็นยี่สิบสี่บาท นี่ก็แล้วกับของลูกชายอีก อุปกรณ์การเรียน ก็ มีของมาโหแค่นี้นะคะทุกคน งบน้อยก็ช็อปได้ งบน้อยก็ช็อปได้นะคะ น่ารักมาก เราชอบตัวนี้มากเลย น่ารักมากเลย นี่ น่ารักจริงๆ ผ้านิ่มๆ ผ้านิ่มมาก ดูแสง หนาวค่ะทุกคน ตอนนี้หนาวมากๆเลย บ้านเพื่อนๆหนาวกันไหมคะทุกคน เออ ไม่มีอะไร เดี๋ยวแป๊บนึง หมวกน่ารักไหมคะทุกคน อันนี้ ตอนนั้นเราซื้อของแล้ว เขาแถมมาให้ แม่ค้าสวยมาก เป็นคล้ายๆอะไร ชิชุกะ เป็นหมวกหน้าหนาว ใส่ไปเที่ยวได้ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ หนาว